เสียงเรียกจากพญานาค ตอนพันธสัญญาในอดีตชาติ คืนหนึ่งในช่วงเข้าพรรษา ดาวเหนือ หญิงสาววัย สามสิบสาม ปี ได้ฝันแปลกประหลาด เธอเดินอยู่กลางป่าทึบที่มีเสียงสายน้ำไหลเอื่อย เสียงสวดมนต์เบาๆ ดังมาจากไหนสักแห่ง ท่ามกลางหมอกหนา เธอมองเห็นงูใหญ่ตัวสีเขียวมรกต มีเกล็ดวิบวับ มันไม่ได้น่ากลัว กลับรู้สึกสงบอย่างประหลาด เจ้ามีพันธกรรมกับข้า จงตามหาข้าให้พบ เสียงทุ้มลึกดังในฝัน ก่อนเธอสะดุ้งตื่น หลังจากนั้นชีวิตเธอก็เปลี่ยนไป เธอเริ่มเห็นตัวเลขในความฝัน บางครั้งมีเศษเหรียญโบราณโผล่ใต้หมอน และเมื่อเธอไปไหว้วัดถ้ำพญานาคที่จังหวัดนครพนม ก็พบว่าองค์พญานาคที่นั่นเหมือนในฝันไม่มีผิด คืนนั้นเอง เธอฝันอีกครั้ง คราวนี้พญานาคเลื้อยมาล้อมตัวเธอ และมีแสงสีทองเปล่งออกมาจากกลางหน้าผากเธอ เจ้าคือผู้ถือคำสาบานเมื่อห้าร้อยปีก่อน กลับมาแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ทุกวันพระเธอจะสวดบทนะโมพุทธายะ และบอกว่ามีโชคแปลกๆเข้ามาเสมอ เช่น การงานก้าวหน้า คนเกลียดกลับมาช่วยเหลือ แม้แต่ลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลเล็กๆแทบทุกงวด แต่เธอยืนยันว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่โชค แต่คือการรักษาศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น ตอนที่สอง พันธสัญญาในอดีตชาติ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ดาวเหนือนั่งหลับตาในศาลาพญานาคหลังวัด เธอจุดธูปเก้าดอกและสวดบทนะโมพุทธายะอย่างตั้งใจ ทันใดนั้น เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงแห่งเวลา สายตาเบลอๆกลายเป็นภาพชัดเจน เธอกลับมาอยู่ในร่างหญิงสาวสมัยอยุธยา นุ่งห่มผ้าขาว มีเครื่องรางพญานาคประดับอก รอบตัวคือป่าเขียวชอุ่มกับลำน้ำศักดิ์สิทธิ์สายหนึ่ง ในอดีต เธอคือแม่ชีนาคินี หญิงผู้สวดภาวนาอยู่ที่ถ้ำพญานาคริมฝั่งโขง เธออุทิศชีวิตเพื่อสื่อสารกับองค์พญานาคผู้พิทักษ์แม่น้ำ ครั้งหนึ่งเมืองเกิดภัยแล้งหนัก ประชาชนอดอยาก น้ำแห้ง ขอด เธอจึงถวายคำสาบานต่อพญานาค หากข้าได้เกิดอีก ขอให้ข้าได้กลับมาเป็นสะพานระหว่างมนุษย์กับเทพา ขอให้ข้าได้จดจำบทสวดและคำภาวนาเพื่อปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์กลับมาอีกครั้ง และพญานาคก็รับคำ เราจะตามหาวิญญาณเจ้าอีกครา เมื่อถึงเวลาที่เจ้าคืนสู่ทางธรรม ภาพทั้งหมดหายไป ดาวเหนือสะดุ้งตื่นพร้อมน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงเชื่อมโยงกับพญานาคมาตลอดชีวิต และจากวันนั้นจัดโต๊ะบูชาให้พญานาค ช่วยผู้คนที่หลงทางในชีวิตด้วยบทสวดและพลังศรัทธาที่เธอสืบทอดมา
ดาวเหนือนั่งนิ่งอยู่กลางศาลา เสียงลมพัดเบาๆ ทำให้ม่านผ้าขาวสะบัด เหมือนกำลังเต้นรำ กลิ่นธูปจางๆ ยังคงอบอวล ในมือเธอยังถือสร้อยลูกปัดที่ได้จากพระอาจารย์สายป่าผู้หนึ่ง ที่พูดเพียงสั้นๆว่า ลูกมีของเก่า อย่าปล่อยให้มันเงียบไปอีก หลังจากคืนนั้น ดาวเหนือเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอเลิกชีวิตวุ่นวายในเมือง ย้ายกลับมาอยู่บ้านเกิดที่ใกล้ริมน้ำโขง เธอเริ่มฝึกสมาธิอย่างจริงจัง นั่งหน้ารูปปั้นพญานาคทุกค่ำคืน และทุกครั้งที่เธอสวดบทนะโมพุทธายะอิติสุขโตนะมะพะทะ จะมีเสียงกระซิบบางอย่างดังในใจ คล้ายมีคนบอกคาถาเก่าแก่ที่เธอไม่เคยเรียนมาก่อน เธอฝันถึงถ้ำใต้แม่น้ำแกะสลักลวดลายพญานาค เสร็จ เซียนตรงกลางถ้ำมีสระน้ำสีฟ้าเรืองแสง และมีบางสิ่งนอนหลับอยู่ในนั้น ใหญ่โต มีกลิ่นเก่าแก่ ลึกล้ำ เจ้าต้องกลับไปยังที่เดิม ถ้ำศิลาแก้วที่เคยปิดผนึกไว้จะเปิดอีกครั้ง เมื่อศรัทธาเจ้าถึงพร้อม เธอตื่นขึ้นพร้อมแรงสั่นสะเทือนเบาๆ เช้าวันนั้น ข่าวในพื้นที่รายงานว่า บริเวณริมโขงช่วงดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร มีปรากฏการณ์แม่น้ำวน เหมือนเกิดบ่อกลมกลางน้ำ ดาวเหนือเริ่มเดินทางไปยังที่แห่งนั้น เธอเดินเข้าไปในป่าตามสัญชาตญาณ ผ่านวัดร้าง ผ่านเส้นทางที่ไม่มีในแผนที่ จนไปถึงผาหินสูง ที่มีรอยเกล็ดพญานาคเป็นทางยาวขึ้นไป ตรงหน้าผานั้นมีศิลาจารึกเก่า ไม่มีใครอ่านออก แต่เธอกลับอ่านได้โดยไม่รู้ตัว ณ ที่นี้พญานาคผู้เฝ้าประตูสภาวังศักดิ์สิทธิ์แห่งปัญญาได้จำศีล หากผู้ใดเปิดทางด้วยศรัทธาบริสุทธิ์ จะได้พบพลังแห่งธรรมอันแท้จริง เมื่อเธอสวดบทที่ได้ยินในฝัน เกิดลมหมุนแรงขึ้น ฟ้าครึ้ม และเสียงดังกึกก้องมาจากพื้นดิน ศิลาประตูด้านหน้าค่อยๆขยับเผยให้เห็นโพรงลงไปสู่เบื้องล่าง ดาวเหนือลงไปโดยไม่ลังเล เหมือนขาที่เคยก้าวทางนี้มาก่อน ภายในถ้ำนั้น เธอพบ เทวรูปพญานาคทองคำล้อมรอบด้วยสัญลักษณ์แปลกตา กลางห้องถ้ำมีแท่นบูชา และหนังสือโบราณเขียนด้วยภาษาล้านช้างโบราณ มือเธอสั่นเบาๆ ขณะเปิดหน้าหนังสือ ภายในนั้นมีชื่อของเธอ นาคินีเทวี และคำทำนายหนึ่งปรากฏขึ้น เมื่อเวลาผ่านห้าศตวรรษ วิญญาณแห่งผู้ถือสัตย์จะกลับมา นำผู้ศรัทธาจากความมืด สู่ทางธรรมแห่งนาคา ผู้เป็นสะพานระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาล เธอรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่ความฝันหรือจินตนาการ แต่มันคือหน้าที่เก่าที่รอให้เธอกลับมาทำให้สำเร็จ เธอเก็บทุกสิ่งไว้ในใจ ไม่ป่าวประกาศ แต่เริ่มเผยแพร่บทสวดโบราณ จัดเรียงคำพูด บอกเล่าเรื่องราว และสวดบทสั้นๆ ที่มาจากห้วงจิตเดิม มีผู้คนมากมายเริ่มติดตาม บางคนฝันถึงพญานาคหลังจากฟังเสียงเธอ บางคนรู้สึกได้กลิ่นดอกไม้ในห้อง ทั้งที่ไม่มีดอกไม้สักดอก บางคนเจอคำตอบในชีวิตหลังจากเธอสวดเพียงไม่กี่วินาที นี่คือการเริ่มต้นของการกลับมา การปลุกพลังของแม่ชีนาคินีที่กำลังตื่นขึ้นในโลกยุคนี้ เพื่อพาทุกดวงจิตที่หลงทาง กลับสู่เส้นทางแห่งศรัทธาอีกครั้ง